ไปพี่พาไปติดต่อไป ไปปะ
งามเลยตุ้ย
ไปไปติดต่อให้ไป แล้วสิบ่เสียใจเลยถ้าอ้ามันน่ะ
เสียใจ
นี่เพราะว่าแล้วก็เฮ็ดเสียอีกแล้วก็ว่าติดใจอีกอยู่บนหาให้อีกเด้อก็สบายเลย
ให้เห็นก้นหน้าแต่คอยเฮ้อ
ขนาดได้รูปได้รูปว่าซ้ำนี้แต่ไปเห็นต้นจริงนะตุ้ย
งามนี่นี่
เนี่ยแต่น้ำลายแตก
ดูกันเหยียบซ้ำขา
เหยียบลงน้ำตีตีนั่นเอองัดก็เหยียบแล้วได้ไหม
ท้ายเราก็ตีนเขาหนาเขาก็บ่ทายแล้วหมอนี่
โอ้ นี่อย่าอย่าทายหนาตีนะดีแล้วอย่าทายหนาไอ้เฮียนี่ก็ทายมั่ว ตีนดูดีกว่าหนามันมันว่านั่นทายแต่ตีนมันนั่น เหยียบลงนั่นตีนนั่นเหยียบลงแน่นั่น เออ
นวดมันหน่อยนวดมันหน่อย เหมือนนวดกับปูอ่ะจากรู้จักไหม หืม
อีขี้เดียดขี้เดียดเฮ็ดแต่ละอย่างนี่